สวัสดีครับ
ไปตอนนี้เรากำลังจะ วันนี้เรามาตัดกล้วย เราจะเอากล้วยไปขายกัน นี่คือผลผลิตของนายก้าวใช่ไหม ทำไมลูกใส่หมวกด้วย มันแดดร้อน โอ้กล้วยมันหัก เราจะเอากล้วยไปไหน
ไปขาย
เหรอ เอาเงินไปซื้ออะไร เอาเงินไปซื้ออะไรเอ่ย
ซื้อข้าว
เอาเงินไปซื้อข้าวใช่ไหมลูก
ใช่
เพราะว่าเราไม่มี เราไม่
แบงค์
เราไม่มีแบงค์ใส่หมวกด้วยครับ ใส่หมวกด้วยครับ มันแดดร้อน ไหนกล้วยเราเต็มรถเลย เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกัน เรามาตัดกล้วยแล้ว
ก้อนหินใหญ่ๆก้อนใหญ่
โอ้ เดินช่องทุ่งนาเขียวชอุ่มและดูสวยเชียว แต่ว่าอากาศมันเป็นยังไงนะ มันร้อนมาก
ร้อน
ร้อนเท่าไหน เหมือนจะไหม้ใช่ไหม ครับสิลูก
ไอ้กล้วยหอหวี
อ้าวกล้วยอะไรนะ
กล้วยหอหวี
กล้วยหอมอี
ใช่กล้วยหอหวี ย่ากล้วยใหญ่อันนี้กล้วยใหญ่ ถ้ายาวเท่านี้เหมือนกล้วยหอหวีเลย
เหรอ
เหมือนกล้วยหอหวี
อืม
อัน เหมือนเท่านี้อันนี้อันนี้ กล้วยหอหวี
แดดร้อนมาก ใช่
อันนี้แดดร้อนมาก
อยากจะโดดน้ำอีกไหม อยากจะโดดน้ำเป็นร้อยๆครั้งถูกไหม
อืม แอนไป
เอ๊ะ จะมีใครบริจาคสระน้ำไหมเนาะ
ไอ้ กล้วยคนอื่น
อะไรนะ
กล้วยคนอื่น
ไหนกล้วยคนอื่น
ข้างหลังย่า
เหรอ
อีอีกแล้ว พ่ออะไรเนี่ย
ท่อน้ำ แดดร้อนนะ
ร้อน ถ้าเขาอีกแตกค่ะ
กล้วย
เอาไปปลูกได้ไหมเนี่ย
ได้
เพราะก่อนปลูกตอนนี้ไง
ใช่ อ่ะ โปรงโปรงโปรงชึ่งนี่เขาทำอะไรนะ เขาเขย่าอะไรนะ อ่า
เก็บขึ้นแต่
เสียงอะไรอ่ะ
กันจีดไป
โอ้เขาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยหนูเห็นกันจีด
เอาอะไรเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย ปูน อิฐ อิฐบล็อก โอ้ รวย อ่ะ สะสมแย่แล้ว ตายแน่แดดจัดร้อนจัด รอดไหมเนี่ย เอาเก้า สวัสดีครับก่อน ทำยังไงอ่ะทำ สวัสดีครับก่อนบ๊ายบายยกมือไหว้ก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะทำดีๆ
กดใจกดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย